แฟนเก่ากลับมานะครับจะตกลงกันเรื่องหย่าค่ะ แต่มีหลายคู่นะครับตอนแรกบอกว่าจะหย่ากันนัดไปที่อำเภอเรียบร้อยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้หย่า เพราะจริงๆแล้วคุณสามารถโน้มน้าวใจให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัดสินใจผิดที่จะหย่ากับคุณ คนจะหย่ากับคุณเนี่ยเพราะเขาคิดว่าอยู่กับคุณและมันเป็นความทุกข์แต่คุณจำได้ไหมครับตอนที่เขาจดทะเบียนกับคุณนะเพราะเขาคิดว่าคุณคือความสุขและทำไมคุณไม่พลิกเหตุผลตรงนี้ ให้เขาคิดว่าคุณเป็นความสุข คุณต้องมีทริค ในการพูดนิดหน่อย ว่าถ้าหย่าแล้วเนี่ยเขาจะเกิดความทุกข์อย่างไร และ ถ้า ไม่หย่าเนี่ย เขาจะเกิดความสุขอย่างไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งในหกปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสองครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ สามพัน ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ หนึ่งหมื่น up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคอมมีโบนัสครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ หกพันเก้าร้อย ครับ หนึ่งครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จสองครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม สามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีมีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ